สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ขอนำเสนอ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมักจะสื่อกับสิ่งมหัศจรรย์ ซึ่งนำมาฝากทุกท่านให้ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นนะคะ น้อยคนนักที่จะมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ ไม่ว่าจะมีข้างเดียวหรือสองข้าง แต่ว่าการมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ถือเป็นการบ่งบอกถึงชะตาชีวิต อุปนิสัย และพื้นฐานดวงชะตาของคนคนนั้นไม่มากก็น้อยเลยล่ะค่ะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ ให้เชื่อเถอะค่ะว่า ดวงชะตาของคุณถูกกำหนดให้พบเจอแต่สิ่งที่ดี และช่วยเหลือผู้คน ถ้าคุณทำอย่างถูกต้อง ว่าแล้วยกมือขึ้นมา หงายมือขึ้น แล้วสำรวจดูสิคะว่า คุณมีกากบาทกลางฝ่ามือไหม คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หนึ่ง เป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่นยำ เช่น ฝันบอกเหตุ ลางบอกเหตุ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เวลาฝันจะฝันตรงๆ และฝันแม่นค่ะ เช่น ฝันว่าคนนี้จะเกิดอุบัติเหตุ หรือเจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะฝันแบบนี้เลย จะไม่ฝันกลับกันนะคะ เรียกว่าหากฝันดีก็จะเป็นลางดี หากฝันร้ายก็จะถือเป็นลางร้ายค่ะ และเวลาฝันนั้นนะคะ มักจะเป็นจริงไม่เกิน สามวัน เจ็ดวันค่ะ บางท่านที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ได้ฝันเห็นน้องชายของตนเอง เหมือนโดนอะไรแทง เลือดไหลออกมาจากร่างกาย จนเสื้อผ้าเปื้อนไปหมด ตื่นขึ้นมาก็ตกใจ รีบโทรไปแก้ความฝันให้น้องฟัง น้องก็บอกว่าไม่เป็นอะไรหรอก ปรากฏว่าวันถัดมา น้องไปทำไร่ โดนมีดฟันขา เย็บไปหลายเข็ม สอง สามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้า ทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตน และบางครั้งอยู่ๆ คนที่มีกากบาทก็จะรู้สึกและพูดออกมา แล้วบางครั้งมันก็เป็นจริง อย่างที่พูดจนน่าตกใจ ดังนั้น คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เวลาจะพูดอะไร ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะคำพูดของท่านมักจะเป็นจริง และมีวาจาสิทธิ์ หากคุณหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิรักษาศีล ก็จะยิ่งแม่นยำมากขึ้นค่ะ สาม หากคุณมีกากบาทกลางฝ่ามือ ยิ่งเข้มเห็นชัดเจนมาก ส่วนใหญ่แล้วมักเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษ มีสัมผัสที่หก มองเห็นบางอย่างที่คนทั่วไปมองไม่เห็น บางท่านอาจได้ยินเสียง รู้สึกได้ น้องคนหนึ่งมีกากบาทกลางฝ่ามือทั้งสองข้าง เวลาไปไหนมาไหน มักพบเจออะไรแปลกๆอยู่เสมอ บางครั้งขับรถไป เห็นมีผู้ชายยืนอยู่หลักกิโลเมตร หันไปไม่มีใคร แล้วก็ไม่คิดว่าน่าจะมีคนอยู่แถวนั้น หรือว่าหลายท่านก็ได้พบเจอกับวิญญาณ หรือสิ่งที่มองไม่เห็นบ่อยๆ หรือบางท่านไปที่บ้านเพื่อน หรือสถานที่ต่างๆแปลกหูแปลกตา ได้ไปพบเจอกับใครบางคนเข้า และมารู้ทีหลังว่าคนคนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่แอดมินอยากบอกทุกท่านนะคะว่าท่านเป็นคนที่มีบุญและมีบารมี ดังนั้นวิญญาณถึงอยากจะทำให้ท่านเห็น เพื่อที่จะขอให้ท่านไปทำบุญให้เขา อุทิศส่วนกุศลให้เขานั่นเองค่ะ สี่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทพ มีของรักษา คุ้มครองค่ะ ซึ่งท่านทั้งหลายเหล่านี้นะคะ จะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองท่าน ช่วยให้ท่านพ้นจากร้ายให้กลายเป็นดี จากอุบัติเหตุที่หนักให้กลายเป็นเบา ดลจิตดลใจให้ท่านพบเจอกับสิ่งที่ท่านมุ่งหวัง หรือแนวทางแก้ไข ชี้นำแนวทาง และให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัย จากสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวง ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ท่านคุ้มครองและช่วยเหลือท่าน ตามกำลังของแรงกรรม วิบากกรรม และบุญที่ท่านทำด้วยนะคะ ดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จึงต้องหมั่นปฏิบัติธรรม รักษาศีล และทำบุญค่ะ ส่วนเรื่องของเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองท่านอยู่นะคะ เจ้าของมือแต่ละท่านจะรู้ได้ด้วยตัวเองค่ะ เพราะบางครั้งท่านจะสื่อกับเรา เช่นมาเข้าฝันเรา เพื่อให้สื่อสารให้รู้ว่าท่านปกปักรักษาคุ้มครองเราอยู่ หรือดลจิตดลใจให้เราไปพบเจอกับเทพองค์นั้นๆค่ะ ห้า เป็นคนมีเหตุมีผล เป็นคนชอบสั่งสอน ชอบให้ความรู้ ชอบให้ความเห็นกับทุกคน และส่วนใหญ่มักจะเป็นเกจิอาจารย์ ครู หรือผู้ชำนาญในด้านต่างๆ แล้วก็เป็นคนที่ยึดมั่นตามระเบียบประเพณี มีระเบียบแบบแผน เป็นคนพูดตรง บางครั้งก็ถึงกับขวานผ่าซาก แต่เป็นคนจริงใจ และมักสนใจในเรื่องลึกลับ และเรื่องเหนือธรรมชาติ หรือทางพระพุทธศาสนาค่ะ ข้อควรระวังของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ ถ้าหากคุณไปคิดร้ายหรือทำร้ายใคร โทษนั้นจะสะท้อนกลับมาที่ตัวคุณอย่างรุนแรงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ และแอดมินคิดว่า สำหรับทุกท่านที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ให้หมั่นทำบุญ สวดมนต์ นั่งสมาธิ เพื่อสร้างพลังและสร้างบารมีให้กับตัวท่านนะคะ เพื่อชีวิตของท่านจะได้พบเจอแต่สิ่งที่ดี ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ แล้วก็เป็นการได้ช่วยเหลือผู้คนเสริมสร้างบารมีไปในตัวด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ อยากดูคลิปใหม่ๆต่อไปแน่ๆ กดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ